ในโลกของเรามันมีตำนานอยู่มากมายครับเทพเทวดาภูตผีปีศาจสัตว์ประหลาดแต่ที่น่าสนใจคือตำนานเหล่านี้มันมักจะปรากฏอยู่ในหลากหลายประเทศหลากหลายวัฒนธรรมความเชื่อและเท่านั้นยังไม่พอบางครั้งตัวละครที่อยู่ในตำนานดังกล่าวมันยังมีความเหมือนกันมากอีกด้วยครับจนมันอดคิดไม่ได้ว่าหรือมันอาจจะเป็นเรื่องจริงลองเทียบโอลิมปัสกับเขาพระสุเมรุดูสิครับทอไรจินอินดราซุดเทพเจ้าแห่งสายฟ้าที่แต่ละประเทศล้วนมีเหมือนกันหมด แต่ในวันนี้ผมจะไม่ได้พาทุกท่านไปรู้จักกับอะไรที่มันไกลตัวแบบนั้นเรามาเริ่มกับอะไรที่มันใกล้ๆกันก่อนดีกว่าเป็นเรื่องที่ทุกท่านน่าจะเคยเจอกันในสมัยเด็กกับเรื่องราวของ The Boogeyman ที่เนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้ภาพยนตร์ในชื่อเดียวกันของ Stephen King เข้ามาพอดีผมเลยถือโอกาสเอาเป็นเจ้าปีศาจตัวนี้ซะเลยเพราะงั้นเช่นเคยคลิปนี้มีสปอยนะครับและ Boogeyman มีให้รับชมแล้วใน Disney Plus ผมก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ OPHTUS Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ทำจากสเตนเลสชนิดพิเศษที่โคตรทนกับเลนส์ช่วยถนอมสายตาครับฟาร์มได้นานขึ้นหาข้อมูลได้นานขึ้นเล่นเกมได้นานขึ้นมาพร้อมกับดีไซน์สุดหรูครับใส่พร้อมกับหูฟังได้สบายๆใครที่กำลังมองหาแว่นกรองแสงกะใช้ยาวๆก็ขอฝาก OPHTUS ไว้ด้วยครับโดยใครที่สนใจก็เชิญที่ Fanpage ของทาง OPHTUS ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด Codex เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ Boogeyman ผมไม่รู้นะครับว่าทุกท่านรู้จักหรือเคยได้ยินชื่อนี้ไหมแต่ส่วนตัวผมเคยได้ยินมันมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่ในฐานะของผีสางที่มาหลอกให้เด็กๆกลัวแต่เป็นชื่อของนักมวยปล้ำคนหนึ่งครับที่ถึงเขาจะไม่ใช่ผีแต่บอกตามตรงเลยว่า character ของพี่แกเนี่ยมันน่ากลัวมากๆโดยเมื่อพอโตมาแล้วมองย้อนกลับไปหลังจากที่ได้รู้จักกับ Boogeyman มาพอสมควรแล้ว ผมคิดว่าความกลัวที่ผมมีในตอนนั้นมันเข้ากับชื่อและความเชื่อของ Boogeyman อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งมันน่าสนใจมากๆครับ Boogeyman หลายๆคนอาจจะรู้จักชื่อนี้ในฐานะของปีศาจหรือสัตว์ประหลาดที่มักจะซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงเพื่อหวังมาหลอกเด็กๆแต่จริงๆแล้วตัวมันไม่เชิงเป็นสัตว์ประหลาดหรือภูตผีปีศาจอะไรแบบนั้นจากที่ผมลองไปสืบค้นมาตัว Boogeyman มันเป็นเสมือนกับตัวแทนเป็นตัวตนและรูปร่างของความหวาดกลัวเลยต่างหากเป็นลักษณะของเรื่องเล่าและตัวละครที่มีอยู่เพื่อจุดประสงค์เดียวคือทำให้เด็กเกิดความหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะขัดคำสั่งของพ่อแม่ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับที่แค่การเอ่ยชื่อ Boogeyman มันก็สามารถทำให้เด็กๆทำตามที่บอกได้อย่างง่ายดาย ด้วยเหตุนั้นจึงแพร่หลายมากอย่างไม่น่าเชื่อครับและแน่นอนเมื่อมันมีตำนานที่โด่งดังมากขนาดนั้นการที่จะมีคนนำมันไปดัดแปลงจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ Nightmare Before Christmas Monster Inc. Guardian of Christmas อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้หรือเพลง Here Comes the Boogeyman ของ Henry Hall ก็ต่างมีตัวละครหรือมีคอนเซปต์ที่เกี่ยวกับ Boogeyman ทั้งสิ้น โดยเฉพาะกับเรื่องล่าสุดที่ผมสนใจมากๆครับคือเรื่อง The Boogeyman ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นของ Stephen King ที่ Boogie ในอันอื่นมันอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวร้ายหลอกเด็กแต่ Boogeyman ในเรื่องนี้มันคือสัตว์ประหลาดหรือปีศาจขนาดแท้ Boogeyman ของ Stephen King ถ้าจะให้สรุป มันเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งครับชื่อเลสเตอร์ ที่เขาได้มาพบกับจิตแพทย์ หลังจากที่ลูก3คนของเขาได้เสียชีวิตไป โดยคนไข้บอกว่ามันคือการฆาตกรรม ทั้งๆที่เมื่อฟังดูแล้วสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยทั้งนั้น เป็นอาการตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ คนแรกเสียไปด้วยสาเหตุการไหลตายในเด็กอ่อน ส่วนคนที่2เสียจากอาการชัก แน่นอนว่าเลสเตอร์ไม่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือพวกเขาถูกทิ้งไว้ในห้องคนเดียว และก่อนที่จะเสียชีวิต ลูกๆของเขาล้วนตะโกนคำว่า Boogeyman และในตอนที่พบร่างเลสเตอร์เขาก็เห็นด้วยว่าประตูของตู้เสื้อผ้ามันกำลังแง้มเปิดอยู่ ทั้งๆที่เขามั่นใจว่าปิดมันแล้ว โดยหลังจากที่ลูกสองคนได้เสียไปเลสเตอร์ก็ไม่อยู่เฉยครับ คิดว่าการย้ายบ้านเนี่ยมันอาจจะช่วยพวกเขาได้ และเหมือนเขาจะคิดถูก ตลอด1ปีที่ผ่านมามันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยจนกระทั่งในคืนคืนหนึ่งที่เขาเริ่มเห็นเงาของเจ้าสิ่งนั้นอีกครั้ง เลสเตอร์เชื่อว่าสุดท้ายมันก็ตามมาได้อยู่ดี และในช่วงนั้นเองริต้าภรรยาของเขาต้องปลีกตัวออกห่างไปครับ เพื่อดูแลแม่ของเธอที่กำลังป่วย เลสเตอร์ต้องอยู่กับลูก2คน และด้วยความกดดันที่เพิ่มสูงขึ้น คิดไปว่า Boogeyman มันตามล่าเขา เลสเตอร์เขาจึงได้ย้ายลูกของตัวเองไปไว้อีกห้องหนึ่งครับ ก่อนที่จะได้ยินลูกของเขาตะโกน Boogeyman ซึ่งในตอนที่เลสเตอร์รีบไปที่ห้องมันก็สายไปแล้ว เขาเห็นเจ้าสิ่งนั้นกำลังเขมือบลูกของเขาอยู่ โดยเมื่อทำอะไรไม่ได้เลสเตอร์จึงต้องรีบหนีไปที่ร้านอาหารใกล้ๆครับ รอจนถึงเช้าแล้วจึงค่อยเรียกตำรวจ บอกว่าลูกของเขาปีนตกเตียง ซึ่งนั่นคือเรื่องทั้งหมดที่เลสเตอร์เล่าให้จิตแพทย์ฟัง จิตแพทย์จึงบอกให้เขาไปทำนัดกับพยาบาลอีกครั้งด้านล่างครับ แต่เลสเตอร์ก็กลับไม่พบพยาบาลคนไหนเลย โดยเมื่อเขากลับไปที่ห้องของหมออีกครั้ง เลสเตอร์ก็ได้เห็นว่ามันมีประตูแง้มอยู่ และพบกับเจ้า Boogeyman ที่กำลังถอดร่างของจิตแพทย์ออกอย่างช้าๆ เป็นการจบแบบเรื่องสั้น ส่วนในแบบภาพยนตร์ Boogeyman จะเล่าเรื่องของจิตแพทย์คนนั้นนั่นแหละครับที่เลสเตอร์ได้ไปพบ เป็นเหตุการณ์เดียวกันแต่แค่คนละเส้นทาง เขาเจอกับ Boogeyman และมาปรึกษากับจิตแพทย์ ที่ในช่วงเวลาดังกล่าวครอบครัวของจิตแพทย์เองก็เพิ่งประสบกับการสูญเสียไปพอดี มันไม่ได้จบแค่การบำบัดเฉยๆ แต่ตัวเลสเตอร์ดันพาเจ้า Boogeyman ติดมาด้วย และมันก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายมายังครอบครัวของจิตแพทย์ในที่สุด โดยครอบครัวของหมอคนนี้ในแบบภาพยนตร์จะมีทั้งหมด 3 คนด้วยกันครับ ดร.วิล ฮาร์เปอร์ ซาดี้ ฮาร์เปอร์ลูกสาวคนโต แล้วก็ซอเยอร์ ฮาร์เปอร์ที่เป็นน้องเล็กสุด ในตอนนั้นหลังจากที่เพิ่งเสียทั้งแม่และภรรยาผู้เป็นที่รัก ครอบครัวฮาร์เปอร์ก็ค่อนข้างโคลงเคลงอยู่เล็กน้อยครับ ขณะที่คนพ่อพยายามจะลืม แต่ลูกสาวก็กลับพยายามจะจำ เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวจนกระทั่งคุณหมอฮาร์เปอร์ได้ไปพบกับคนไข้ที่ชื่อเลสเตอร์เข้า ที่เขาได้ทำอัตวินิบาตกรรมในบ้านของเขา ขณะที่ลูกคนโตอยู่ด้วยพอดี ซึ่งนับตั้งแต่ตอนนั้น ลูกทั้งสองคนของดร.ฮาร์เปอร์ก็เริ่มสัมผัสได้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืด เป็นตัวประหลาดที่มีรูปร่างไม่ชัดเจน คอยจ้องมองพวกเธออยู่ใกล้ๆ แสงสะท้อนจากดวงตาคู่หนึ่งที่มักจะมาจากมุมมืดของห้อง และมักจะหายไปอย่างรวดเร็วในตอนที่มันมีแสงสว่างๆขึ้นมา รวมถึงเสียงที่มันคล้ายคลึงกับเสียงแม่ของทั้งสองคนเช่นเดียวกัน โชคดีที่ลูกคนโตเธอเริ่มสืบหานะครับว่าสิ่งที่พวกเธอทั้งสองเห็นมันคืออะไรกันแน่ ซาดี้เธอได้ลองไปที่บ้านของคนไข้คนนั้นและพบกับภรรยาของเขาเธอจุดเทียนไขไว้เต็มห้องวางกับดักต่างๆเหมือนจะสติหลุดไปแล้วแต่มันก็ทำให้ซาดี้เธอทราบว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคือ Boogeyman และมันก็มีอยู่มานานมากๆแล้วคอยเกาะพวกคนที่กำลังบาดเจ็บอ่อนแอหลอกล่อให้หวาดกลัวแล้วจึงค่อยกินผู้คนเหล่านั้นในที่สุด ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปการคุกคามของเจ้า Boogeyman มันก็ทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับ คอยปรากฏตัวให้เห็นบ่อยขึ้นจนถึงขนาดเริ่มโจมตีแล้วในตอนที่ซอเยอร์เธออยู่คนเดียวด้วยเหตุนั้นซาดี้จึงร่วมมือกับลิต้าภรรยาของคนไข้ครับเพื่อจัดการกับ Boogeyman ที่เธอเชื่อว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่ภูตผีปีศาจที่เราไม่สามารถจัดการได้แต่จริงๆจะบอกว่าร่วมมือมันก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับออกแนวโดนบังคับมากกว่าซาดี้เธอโดนใช้เป็นเหยื่อล่อที่เมื่อ Boogeyman มาหาเธอแล้วกับดักต่างๆในห้องก็จะทำงานและสาเจ้า Boogeyman เนี่ยลงไปนอนกับพื้นเลยแหละครับแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ตายอยู่ดีแล้วสามารถสวนกลับลิต้าไปได้ทำให้เธอเสียชีวิต โชคดีที่ซาดี้เธอรีบหนีออกมาได้ทันแต่โชคร้ายที่มันหันไปเล่นครอบครัวของเธอแทน พ่อของซาดี้วิลฮอปเปอร์ได้โดน Boogeyman จับตัวไปครับส่วนน้องของเธอหนีมาได้และแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าพร้อมไฟที่มันช่วยให้ Boogeyman ไม่เข้าใกล้ โดยตอนแรกซาดี้เธอตั้งใจจะไปช่วยพ่อคนเดียวครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันโชคดีหรือเปล่าที่น้องของเธอเนี่ยตามมาด้วยทั้งสองลงไปห้องใต้ดินและพบเหมือนกับร่างของมันที่ซ่อนอยู่ที่นั่น ทั้งสองสามารถช่วยพ่อออกมาได้ทำให้ทั้งสามสามารถช่วยการจัดการกับ Boogeyman ได้สำเร็จ โดยตอนจบของ Boogeyman หลังจากที่ทั้งสามผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายนี้มาได้พวกเขาจึงไปพบกับจิตแพทย์ครับและระหว่างที่ขอตัวกลับบ้านซาดี้เธอได้ยินเสียงของจิตแพทย์เรียกเธอกลับไปก่อนจะได้พบกับประตูที่ถูกแง้มเปิดอยู่ เหมือนจะจบแต่ก็เหมือนจะไม่จบ บอกตามตรง The Boogeyman มันเป็นเหมือนกับหนัง Stephen King หลายๆเรื่องที่ผ่านมานี้ครับ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ดูได้เพลินๆทีนี้เรามาเข้าเรื่องจริงๆของเรากันดีกว่ากับเรื่องตำนานของ Boogeyman The Boogeyman ตามตำนานแล้ว มันเป็นเรื่องราวที่มีอยู่มานานมากๆแล้วครับย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่15หรืออาจจะเก่าแก่ยิ่งกว่านั้นหลายเท่าเพียงแค่ในศตวรรษที่15นี้มันเป็นเพียงแค่ช่วงแรกๆที่ชื่อ Boogeyman มันปรากฏขึ้นมาเท่านั้นเอง โดยคำว่า Boogeyman มันเป็นคำที่มีรากมาจากภาษาอังกฤษในยุคกลางครับช่วงคศที่ 1,000 ต้นๆจนถึง 1,500 โดยประมาณ มาจากคำว่าบาเกหรือโบเก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคำมันอ่านยังไงแต่ที่แน่ๆคือมันเป็นคำที่มีความหมายหลากหลายมากๆครับ ตั้งแต่ผู้ไล่กาภูตผีสัมภเวสีจนกระทั่งเหมือนกับคำว่า terror ความหวาดกลัวและมันมีโอกาสมากๆที่เจ้าชื่อ Boogeyman นี้มันจะมาจากปีศาจในตำนานตัวหนึ่งแถบเกาะอังกฤษที่ชื่อ Bugbear สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายหมีที่มักจะมาหลอกเด็กๆให้หวาดกลัวหรือถึงขั้นกินเป็นอาหารก็มี ซึ่งโดยความที่ตำนานความเชื่อของ Boogeyman นั้นมันแพร่หลายไปทั่วโลกครับมันเลยไม่มีอะไรมาการันตีว่าจุดกำเนิดจริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่ไหนหรือแม้กระทั่งหน้าตาจริงๆของมันมันเป็นยังไงกันแน่ ในแบบฉบับของ Stephen King Boogeyman มันเป็นสิ่งมีชีวิตสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์สองมือสองเท้าฮิวแมนอยด์ตัวสูงแขนขารีบและสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยความเร็วสูงและมีพละกำลังมหาศาลเช่นเดียวกันสามารถยกมนุษย์ผู้ชายที่โตเต็มวัยได้ด้วยมือข้างเดียวจนถึงขนาดสามารถฉีกร่างออกไปสองส่วนได้เลยอารมณ์คล้ายๆกับเวนิโก้ใน Until Dawn ครับเพียงแต่ว่าเจ้า Boogeyman นี้มันจะมีผิวคล้ำทำให้มันสามารถพรางตัวได้ดีกว่าในความมืด เรียกว่ามองแทบไม่เห็นเลยครับเวลาที่มันตั้งใจจะซ่อนตัวจริงๆอย่างเดียวที่เราเห็นคือดวงตาของมันเท่านั้น ถ้าเราลองสังเกตดีๆหัวของเจ้า Boogeyman เนี่ยจะมีลักษณะโล้นและมีดวงตาเป็นประกายที่จะสว่างอยู่ในเงามืดเหมือนกับตาแมว กับลักษณะของปากของมันครับที่มันเหมือนว่าจะไม่มีฟันแหลมคมใดๆเลยแต่จะเป็นเหมือนกับมือแทนที่กำระหว่างกรามล่างและกรามบนเอาไว้ ซึ่งนี่มันอาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของ Boogeyman ก็ได้ครับ ในตอนที่บุ๊กกี้พยายามจะกินซาดี้เจ้ามือทั้งสองนั้นมันได้แหวกปากออกมาเปิดเผยหน้าตาจริงๆที่ซ่อนอยู่ด้านในที่มันมีลักษณะเหมือนกับใบหน้าของมนุษย์เพียงแค่ไม่มีผิวหนังและไม่มีนัยน์ตาและข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้า Boogeyman มันไม่ได้กินเหยื่อแบบกินพวกเนื้อหนังนะครับแต่เป็นเหมือนกับการกินพลังชีวิตแทนที่เจ้าใบหน้านั้นมันได้ดูดออกมาจากร่างกายของเหยื่อ Boogeyman ในแบบ Stephen King มันให้อารมณ์เหมือนกับเป็นสัตว์ประหลาดมากกว่าพวกสิ่งเหนือธรรมชาติและเป็นสัตว์ประหลาดที่อ่อนแอกว่าด้วยเมื่อเทียบกับพวกตัวอื่นในหนังสือของ Kings อย่างอิทเนี่ยพูดกันตามตรงผมว่าคอนเซ็ปต์ตัวละครเพนนีไวส์มันมีความเป็น Boogeyman มากกว่าด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่แน่ว่า Boogeyman เวอร์ชันนี้มันอาจจะเป็นหนึ่งในต้นแบบให้กับอิทก็ได้ครับรองจากไอ้เจ้าตัวตลกของแมคโดนัลล์นะครับเพราะว่า Boogeyman มันตีพิมพ์เมื่อราวปี 1978 ขณะที่อิท มันได้ถูกตีพิมพ์ในอีก 8 ปีให้หลัง โดยจากทั้งหมดของ Boogeyman ที่ผมได้เล่าไปทั้งโหดทั้งน่าหวาดกลัวแต่ว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ Boogeyman ในตำนานเรื่องเล่ามันอาจจะไม่ได้โหดมากขนาดนั้นและบางทีมันอาจจะน่ารักหน่อมแนมด้วยในแง่หนึ่ง ถ้าเราอิงตามรากศัพท์ของ Boogeyman จากคำว่า Bugman ครับคำว่า bug นี้มันยังสามารถแปลว่ากอบลินได้เช่นกันทำให้มันมีโอกาสที่เจ้า Boogeyman มันจะเป็นปีศาจกึ่งภูตลักษณะคล้ายกับกอบลินครับที่เราเรียกว่าฮอบกอบลินแต่อาจจะโหดกว่าฮอบกอบลินทั่วไปเล็กน้อยที่ปกติทำตัวหน่อมแนมชอบช่วยคน Boogeyman ก็อาจจะไปในทางขี้แกล้งหรือชอบทรมานคนแทน คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าฮอบกอบลินในด้านตำนานเรื่องเล่าพื้นบ้านมันจะค่อนข้างแตกต่างกับสิ่งที่เราเห็นในสื่อปัจจุบันมากๆตามตำนานพื้นบ้านแล้วฮอบกอบลินมันเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งคล้ายกับภูตครับที่รูปร่างของมันเนี่ยจะมีลักษณะเป็นผู้ชายตัวเล็กหูยาวมักจะคอยออกมาทำงานบ้านต่างๆให้กับเจ้าของบ้านเวลาตกกลางคืนแลกเปลี่ยนกับอาหารเล็กๆน้อยๆอาจจะซุกซนบ้างแต่ส่วนมากพวกเขาจะมีประโยชน์มากกว่า นึกถึงด็อบบี้ในแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ครับ เขาก็ถือว่าเป็นฮอบกอบลินเช่นเดียวกัน โดยสาเหตุที่ฮอบกอบลินมีหูยาวเหมือนกับเอลฟ์ มันเป็นเพราะว่าฮอฟมันแปลว่าเอลฟ์ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าทำไมผู้ที่มีประโยชน์ขนาดนี้ถึงกลายมาเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวได้คำตอบ มันเป็นเพราะการเผยแพร่ของศาสนาคริสต์ครับ อันนี้ไม่ได้จะพาดพิงหรือทำให้เสียหาย แต่อย่างที่เราทราบในสมัยก่อนคริสตศาสนาเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องความเชื่อพวกนี้มันเลยทำให้ภาพลักษณ์ของฮอบกอบลินเนี่ยเปลี่ยนไปจากขี้เล่นขี้แกล้งซุกซนแต่มีประโยชน์กลายเป็นปีศาจน่ารังเกียจชั่วร้ายชอบลักเล็กขโมยน้อยผสมปนเปไปกับกอบลินธรรมดาไปแล้วทำให้ Boogeyman มันเป็นอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม ในปัจจุบันมันมีหลากหลายประเทศมากๆครับที่มีตำนานของสิ่งชีวิตภูตผีประเภท Boogeyman อัฟกานิสถาน อียิปต์ บราซิล กรีซ ฮังการี อินเดีย ไต้หวัน เวียดนามก็ยังมีที่มีบันทึกไว้นะครับมีอยู่ประมาณ 45 ประเทศบวกลบนิดหน่อย แต่เชื่อว่าจริงๆมีเยอะมากกว่านั้น โดยจากที่ผมลองดูว่าอะไรที่มันได้ทำให้ปีศาจสักตัวกลายเป็น Boogeyman ได้ สิ่งที่ได้ คือปีศาจภูตผีทั้งหมดล้วนมีความเกี่ยวข้องกับเด็กทั้งสิ้นครับ จะหลอกจะจับลักพาตัวแกล้งไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าหากมีเด็กเป็นส่วนประกอบ ส่วนจำเป็นจะต้องเป็นเด็กที่ประพฤติตัวไม่ดีไหม อันนี้ก็แล้วแต่ ขอแค่มีเด็ก ส่วนมากผีและปีศาจพวกนั้นจะถูกจัดอยู่ในประเภท Boogeyman ทั้งสิ้น โดย Boogeyman ที่ดังๆก็อย่างแซกแมน ปีศาจประเภทนี้จะเป็นพวกปีศาจหรือสัตว์ประหลาดที่มักจะพกถุงหรือกระสอบไปไหนมาไหน ตามชื่อแซกแมนของมันเลยครับ ที่เมื่อใดก็ตามที่มันไปพบกับเด็กที่ประพฤติตัวไม่ดีเข้า มันก็มักจะจับเด็กเหล่านั้นใส่ลงถุงและพาตัวไป ทำให้ส่วนมากชื่อของปีศาจประเภทนี้จะไปในทางเดียวกันหมด เอโรบาชิกอสในภาษาสเปน โกนิบิล่าในภาษาสันสกฤต ผมอ่านออกเสียงไม่ถูกแน่นอนครับ แต่ที่แน่ๆคือทั้งสองคำนี้มันล้วนแปลได้ว่าลักพาตัวเด็กทั้งสิ้น ซึ่งแคมปัสมันก็เป็นหนึ่งในปีศาจประเภทนี้เช่นเดียวกัน ตัวอย่างที่2 เอลโกโก้หรือเอลกูกุย เอลโบโล ตำนานปีศาจในแถบสเปนครับ หรือไม่ก็ในแถบประเทศที่พูดสเปน มันเป็นปีศาจที่อยู่ในเพลงเพลงหนึ่งที่พ่อแม่มักจะร้องให้กับลูกๆฟัง เวลาที่เด็กไม่ยอมนอน เนื้อหาประมาณเอลโกโก้จะมาเอาตัวไปอะไรแบบนั้น เป็นปีศาจที่มักจะซ่อนอยู่ใต้เตียง และจะมากินพวกเขาในตอนที่เด็กไม่เชื่อฟัง ตัวอย่างที่3 บุสแมน บุสมัน ตำนาน Boogeyman จากเยอรมันครับ มักจะมีชื่อว่า Der Schwarze Mann ผู้ชายสีดำ มีคอนเซปต์เหมือนกันทุกอย่าง ซ่อนอยู่ในใต้เตียง ตู้เสื้อผ้า มุมมืด มักจะมาลักพาตัวเด็กๆไป และอีกอันที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือบาบัว ตำนาน Boogeyman ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก โดยเฉพาะในอิตาลี เป็นเรื่องเล่าของรัวโมเนโร ผู้ชายในชุดสีดำ ที่มักจะถูกใช้หลอกเด็กๆ เวลาที่เด็กๆไม่เชื่อฟังพ่อแม่ แต่ที่แปลกคือ Boogeyman เวอร์ชันนี้ จะไม่ทำร้ายหรือกินเด็กนะครับ แต่จะพาเด็กที่ประพฤติตัวไม่ดี ไปยังสถานที่ที่มันน่ากลัวมากๆแทน สรุป Boogeyman มันคืออะไร ตามความเข้าใจ Boogeyman ของผม มันไม่ใช่ภูตผีปีศาจที่เป็นตัวตนอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นตัวแทนของความกลัวของเด็กๆเลยต่างหาก เป็นเครื่องมือของพ่อแม่ที่มักจะใช้สร้างความกลัวให้แก่ลูกๆของตนเอง โดยเฉพาะในเวลาที่เด็กเหล่านั้นไม่เชื่อฟัง บอกว่าจะมาพาตัวไปบ้าง มาจับกินบ้าง ให้นึกถึงเวลาที่บ้านของทุกท่านมีเด็กเล็ก และป้าพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย จะชอบหลอกว่าเดี๋ยวแมวเหงากุ๊กกูมากินตับอะไรแบบนั้น Boogeyman มันคืออันเดียวกันเลยครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กทำตามในสิ่งที่พูด แน่นอนส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าความเป็นห่วง ยกตัวอย่างผีลักซ่อนก็ได้ครับ ที่เรามักจะห้ามไม่ให้เด็กเล่นซ่อนแอบในช่วงพลบค่ำเพราะมันอันตราย Boogeyman เป็นตัวตนอะไรแบบนั้น คำเรียกรวมๆที่มักใช้ทำให้เด็กกลัว เป็นสิ่งที่เราหาสาเหตุ หรือที่ไปที่มาไม่ได้ รู้แค่ว่ามันมีอยู่ มันมีแบบนี้มานานแล้ว และจะมีแบบนี้สืบต่อไป ตราบใดที่เด็กยังคงมีความกลัวอยู่ และตราบใดที่การทำให้เด็กกลัว มันง่ายกว่าการทำให้เด็กเข้าใจ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดเยอะๆนะครับ มันจะช่วยผมได้มากกว่าที่ทุกคนคิด โดยผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา และขอขอบคุณสุดแตงทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.